สวัสดีครับผม Mr.Glass จากเพจคอเป็นหนังนะฮะสวัสดีเพื่อนๆชาวคอหนังทุกคนนะครับผมคลิปนี้นะฮะผมก็จะมา รีแอ็คชั่นตัวอย่างหนังใหม่ล่าสุดนะฮะมาให้ท่านผู้ชมช่วยกันดูนะฮะมาดูพร้อมๆกันว่าตัวอย่างนี้มันดีไหมมันน่าดูไหมนะฮะก่อนที่หนังจะเข้าโรงกับ Logan Lucky เป็นตัวอย่างแรกของหนังแนว comedy เรื่องนี้นะฮะเป็นแนวที่แบบใส่มุกตลกขบขันเพิ่งออกมาเมื่อวานนี้นะฮะเห็นเพื่อน request เข้ามาก็ขอกันเข้ามาก็ลองดูแล้วกันก็ก่อนจะไป reaction นะฮะก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการนะฮะคุณพัชระนะฮะกับคุณ DTFCFFF GGGJD HGG นะฮะที่ donate เข้ามานะฮะเพื่อนๆคนไหนเนี่ยสนใจ donate เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปก็ donate ได้นะฮะมีลิงก์ด้านล่างอยู่นะฮะก็ขอบคุณมากๆครับผมเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาก็ไปดูกันเลย reaction กัน Logan Lucky ไป จากผู้สร้าง Ocean's 11 12 13 และ Magic Mike
Jimmy, I'm just gonna say it. I gotta let you go.
โดนไล่ออก
You were
สองพี่น้องโอ้โหนี่ไคโลเรนจาก Star Wars นี่หว่า
Involving insurance.
มาร่วมแสดงกับ Channing Tatum ผมจำชื่อจริงเขาไม่ได้
Show a little respect. Charlotte Motor Speedway. I know how they move the money.
The only guy who knows anything about blowing up real bank vaults is Joe Bang.
เฮ้ย
Incarcerated.
Yeah, we got a plan to get you out.
เฮ้ยเดนิเอล เครกเหี้ย หมดเลยหมดสภาพความเป็นเจมส์บอนด์เลย
Computer whiz.
แก่ขนาดนั้นเลยเหรอวะ
Okay? All the Twitters, I know them.
Welcome to the Coca-Cola 600.
Now, how many yards away is the vault? 20 yards. I don't know, maybe 30. Is it 20 or is it 30?
Daniel Craig.
We are dealing with science here. They're gonna know what we want them to know.
เป็นหนังแนวตลกที่น่าจะตลกนะมุกแม่งมุกตลกร้ายอีก
It's massively stupid.
It's been handled.
Oh, this is gonna be good.
That looks like it hurt.
I want everything on Jimmy Logan.
แดเนียล เค้ก
I'm about to get naked.
ดูสภาพ ดิอ่ะนี่จะแสดงเจมส์บอนด์ภาคใหม่ไหวปะเหมือนไม่ใช่พระเอกแล้วอ่ะ
No peeking.
You Logans mustn't be as simple-minded as people say.
People say that.
นี่มาเอา
Would you give me my arm, please?
แดเนียล เค้กไปทำภารกิจด้วย
Is it this one?
<laughs> แขนโปรด ก็จบไปแล้วนะฮะสำหรับการ รีแอ็คชั่นหนังเรื่อง Logan Lucky นะฮะความรู้สึกหลังจากที่ดูตัวอย่างนี้เนี่ยต้องบอกว่านักแสดงเนี่ยในเรื่องนี้มีความน่าสนใจทั้งสิ้นนะฮะที่น่าสนใจจริงๆในคลิปตัวอย่างนี้ที่ผมรู้สึกตกตะลึงมากผมไม่รู้นะฮะว่าเขาแสดงในหนังเรื่องนี้ดานิเอล เครกนะฮะโอ้โหดูสภาพในหนังเรื่องนี้ของพี่แกนี่ แก่มากๆเลยอ่ะโอ้โหแก่ขนาดนี้แล้วหรือว่าแล้วแบบยังคิดอยู่เลยนะถ้าแบบในสภาพหนังเรื่องนี้แล้วแบบจะไปแสดงหนังเรื่องเจมส์บอนด์ภาคใหม่อีกนี่จะแก่ขนาดไหนว่าจะลองให้แก่งำเงือกกว่านี้หรือว่าอะไรอย่างนี้เลยนะฮะคิดในใจอยู่เหมือนกันนะฮะว่าดานิเอล เครกเนี่ยเขาแก่เกินที่จะรับบทเจมส์บอนด์ในภาคต่อๆไปแล้วอ่ะพอมาดูสภาพที่เขา makeup ในเรื่องนี้นี่ยิ่งตอกย้ำเลยนะว่าหมดสภาพแล้วอ่ะเนื้อเรื่องของหนังเรื่องนี้นะฮะความน่าสนใจเนี่ยน่าจะเป็นการปล้นนะดูจากทีมเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยแล้วด้วยผู้สร้างเนี่ยทำโอเชียน11 12 13 มาด้วยเนี่ยน่าจะเป็นแนวปล้นที่แบบมีการโจรกรรมซับซ้อนวางแผนซับซ้อนซ่อนเงื่อนอะไรอย่างเงี้ยเกี่ยวกับพวกการแข่งขันรถด้วยไม่รู้ว่าไปเอาเงินในการแข่งขันรถอะไรแบบส่งไปทางไหนทางไหนผมก็ยังจับใจความไม่ค่อยถูกนะฮะเพราะว่าไม่มีซับไทยอะนะหนังเรื่องนี้ก็เลย reaction แบบสดๆแบบ เพียวๆกันเลยแบบนี้เลยนะฮะใครรู้เนื้อเรื่องแท้จริงไงก็พิมพ์กันด้วยนะฮะถ้าให้คะแนนนะฮะสำหรับการดูคลิปนี้นะถ้าให้ผมนะยังรู้สึกว่านักแสดงน่าสนใจนะแต่เนื้อเรื่องเนี่ยผมว่ามันน่าจะปล่อยไปในตัวหนังเต็มแหละในตัวอย่างเนี่ยเขาไม่บอกอะไรมากมายหรอกเกี่ยวกับมุกเกี่ยวกับแก๊กในหนังอะไรเงี้ยเขาต้องกักไว้อยู่แล้วนะสำหรับแนวโจรกรรมอะไรแบบเนี้ยก็คะแนนที่จะให้สำหรับตัวอย่างหนังเรื่องนี้ผมว่ามันธรรมดาธรรมดา 2.5 เต็ม 5 นะฮะสำหรับความอยากดูอะแบบดูแล้วมันก็ยังไม่ถึงกับอะไรมากมายนักนะฮะสำหรับตัวอย่างนี้ไม่พีคไม่พีคก็จบไปแล้วนะฮะสำหรับการ reaction หนังเรื่องนี้นะฮะชอบอย่าลืมกดติดตาม subscribe กันด้วยนะฮะกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์กันด้วยนะฮะว่ารู้สึกยังไงเกี่ยวกับตัวอย่างหนังเรื่องนี้ไม่ชอบยังไงต้องขออภัยด้วยนะฮะเป็นการ reaction แบบสไตล์ขำๆของผมอย่าคิดมากเอาไว้เจอกันใหม่กับการ reaction หนังเรื่องหน้าแล้วกันนะฮะสวัสดีครับ